พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีประชากรกว่าร้อยละแปดสิบเป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม และยึดถือหลักอิสลามเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ซึ่งอาหารการกินของมุสลิมต้องทำให้สะอาด ถูกต้องตามหลักบทบัญญัติศาสนาที่เรียกว่าอาหารฮาลาล เชฟอาหารฮาลาลจึงเป็นโครงการที่ตอบโจทย์กับบริบทของคนในพื้นที่ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือ สอบต และเชฟชุมพลแจ้งไพร พร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้จัดโครงการกิจกรรมขับเคลื่อนระเบียงเศรษฐกิจฮาลาล เพื่อการพัฒนาแรงงานให้มีศักยภาพสูง ผ่านการอบรมหลักสูตรเชฟอาหารไทยฮาลาลระดับช้างเผือก ซึ่งมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับคุณมูฮัมหมัดอาริฟยา เชฟเรฟ ที่ได้เรียนด้านอาหารมา และมีความสนใจในโครงการดังกล่าว คิดว่าสามารถต่อยอดอาชีพของตัวเองต่อไปในอนาคตได้ จึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วย
จุดเริ่มต้นของการเข้าร่วมโครงการอาจารย์วิทยาลัยแห่งหนึ่งครับ แนะนำมาว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจครับ ซึ่งส่วนตัวเองก็ได้เรียนเกี่ยวกับอาหารไทยอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโครงการที่ดีสำหรับเราเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเรา ก็เลยตัดสินใจลองสมัคร ตอนนั้นยังไม่ได้คิดยังไม่ได้หวังว่าตัวเองจะได้รับโอกาสนั้น มีผลประกาศออกมาว่าเรามีรายชื่อในนั้น ใช่ครับพอเรามีรายชื่อปุ๊บตอนนี้เราเราคิดละเราจะไปหรือเราจะเอ่อสละสิทธิ์ตอนนั้นค่อนข้างจะมีปัญหาของตัวเองนิดนึงว่าจะไปต่อหรือจะหยุดแค่นี้ ก็เลยได้ปรึกษากับเชฟคนหนึ่งครับ เป็นเชฟอ่ามีชื่อเสียงในระดับหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับ เขาก็บอกว่าปัญหาไว้ทีหลัง เอาอนาคตตัวเองก่อน ก็เลยตัดสินใจไปสัมภาษณ์ครับ จนกระทั่งได้รับคัดเลือก เป็นคนเดียวของอำเภอเมืองนราธิวาสครับ จาก ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบ คนครับ ที่ได้เข้าร่วมโครงการเชฟอาหารไทยฮาลาลครับ
โครงการขับเคลื่อนระเบียงเศรษฐกิจฮาลาล เพื่อการพัฒนาแรงงานให้มีศักยภาพสูง ผ่านการอบรมหลักสูตรเชฟอาหารไทยฮาลาลระดับช้างเผือก ต้องการพัฒนาศักยภาพของประชาชนที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสี่สิบ ปี เพื่อปั้นเป็นเชฟอาหารฮาลาลระดับช้างเผือกที่มีศักยภาพ สู่ครัวอาหารฮาลาลโลก โดยเชฟชุมพลจะพัฒนาหลักสูตรการเรียนอาหารประมาณ หนึ่งร้อย เมนูที่เป็นความสนใจและมีจำนวนลูกค้าต้องการรับประทานเป็นจำนวนมาก ใช้ระยะเวลาในการฝึกประมาณ หก เดือน ซึ่งในส่วนของการฝึกประสบการณ์ก็จะได้ค่าตอบแทนไปด้วย เมื่อจบหลักสูตรก็สามารถเข้าสู่การทำงานในร้านอาหารที่มีความร่วมมือได้เลยทันที ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทย ประเทศมาเลเซีย ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดย สอบต.จะร่วมกับกระทรวงแรงงาน ผลักดันข้อตกลงดังกล่าว เป็นไปในรูปแบบ จี ทู จี สัญญาแบบรัฐต่อรัฐ
อาหารฮาลาลเริ่มมีบทบาทมากขึ้น อาจจะทั่วโลกด้วยซ้ำตอนนี้ให้ความสำคัญกับอาหารฮาลาล เนื่องจากว่าอาหารฮาลาลคำว่าฮาลาลเนี่ย ก็คืออาหารที่สะอาด ปลอด เชื้อโรคต่างๆ ต้องเป็นอาหารที่ถูกสุขลักษณะ อาหารฮาลาลคือการทำให้อาหารนั้นให้สะอาดให้ถูกต้องตามหลักบทบัญญัติศาสนา ส่วนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยทำไม สอบต.จะต้องยก โครงการนี้ขึ้นมาเพื่อผลิตเชฟอาหารไทยฮาลาลระดับช้างเผือกขึ้นมา เพราะว่า ปัจจุบันนี้นะครับโลกของอาหารฮาลาลเนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างใหญ่มากขึ้น เริ่มจากครอบคลุมไปทั่วโลกครับตอนนี้ ซึ่งหลากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านเราก็ต้องการเชฟฮาลาลกันทั้งนั้น
การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยการพัฒนาแรงงานให้มีศักยภาพ ผ่านการอบรมหลักสูตรเชฟอาหารไทยฮาลาลระดับช้างเผือก จะเป็นอีกหนึ่งการพัฒนาศักยภาพแรงงานในพื้นที่ ส่งเสริมการมีงานทำ สร้างรายได้ ตลอดจนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถเชื่อมโยงกับการพัฒนาจากฐานราก เพิ่มมูลค่าด้วยการใช้วัตถุดิบจากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีต้นทุนเรื่องฮาลาล สู่ภูมิภาคอื่น ๆ ทั้งในและต่างประเทศ ตามนโยบายของรัฐบาลที่มีเป้าหมายให้จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นระเบียงเศรษฐกิจฮาลาล